สวัสดีค่ะป้าพินค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มานั่งเครื่อง DT2 เหมือนเดิมก่อนนั่งป้าพินมีอาการเป็นยังไงมีโรคประจำตัว
อาการแบบว่าอยู่บ้านนะมันจะเดินเซเซ แล้วก็เวียนหัวหน่อยๆ เสร็จแล้วก็มานั่งรู้สึกว่าดีขึ้น
ดีขึ้นมานั่งครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
จ้า 20ค่ะ
ที่บอกว่าดีขึ้นเนี่ยอาการโดยรวมดีขึ้นยังไงบ้าง
แบบว่ามันไม่เวียนหัวมันไม่อะไรแล้วดิ
ไม่เวียนหัว
ไม่มันก็เดินไม่เซแล้วค่ะ
ไม่เซแล้ว
ค่ะตอนนั่งเสร็จแล้วมันก็นั่งไม่เซ
แล้วก็ จ้ะ
ค่ะ
แล้วป้าพินบอกหน่อยได้ไหมว่า ป้าพินมีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
มี เบาหวานความดันไขมันไต
แล้วก็ไตด้วยนะ
แล้วก็เป็นไอ้
สโตรก
สโตรก
เส้นเลือดตีบด้วยนะคะ
เส้นเลือดตีบในสมองค่ะ
แต่ไปหาหมอทันเนาะ
ค่ะไปหาหมอถ้าใครเป็นสโตรกหรือว่าเป็นเส้นเลือดตีบในสมองก็ให้มาลองมานั่งดูแล้วจะดีขึ้น
จ้ะ
แม่พินมานั่งแล้วก็ดีขึ้น
จ้า
ถือว่าดีขึ้นนะทุกคนก็เข้ามานั่งลองดู
จ้า ใช้เวลานั่งนานไหม
30 นาทีค่ะ
แป๊บเดียวเองเนาะ
จ้า
จ้าก็เชิญชวนนะคะวันนี้
เชิญชวนนะคะมานั่งลองดูค่ะ